จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จากกสิพามาดองหัวกระเทียมป่าเนาะค่ะ มื้อนั้นอั่นจะพาแฟนไปเก็บ เราก็เก็บอันหัวกระเทียมค่ะจากก็เก็บซอยได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะล้างตัดแล้วเบิ่งให้เบิ่งหัวมันค่ะค่ะ จะเป็นหัวจั่งซี้ค่ะ หัวยาวๆเราก็ตัดเอาซ้ำเราต้องการนะคะ บางคนก็จะเอาประมาณคืบค่ะ แต่ว่าจะเอาเฉพาะหัวแล้วก็ยาวมาหน่อยนึงค่ะ จะประมาณนี้ค่ะล้างค่ะล้างแล้วก็เฮ็ดให้มันสะเด็ดน้ำค่ะพี่น้อง เวลาเราไปอั่น ใส่กับอันน้ำเกลือมันสิบ่ได้อั่นเสียเนาะค่ะ จะกะผึ่งไว้ประมาณคืนหนึ่งจะล้างแต่เมื่อวานนี่ค่ะ จะกะล้างแล้วก็จะกะผึ่งไว้ก็เฮ็ดให้มันแห้งค่ะ เฮ็ดให้มันสะเด็ดน้ำบ่แม่นมันแห้งคันแห้งก็คือตากเนาะค่ะเว้าผิด <laughs> เฮ็ดให้มันสะเด็ดน้ำเนาะค่ะก็พักไว้ รอสะเด็ดน้ำช่วงนี้เราก็ไปต้มน้ำเกลือค่ะ ไปเบิ่งการต้มน้ำเกลือกันค่ะพี่น้อง จ้าอันนี้อั่นจะต้มน้ำเกลือก็แล้วแต่เด้อค่ะปรุงรสตามใจชอบคือเก่าค่ะจะสิใส่แต่เกลือกับอันน้ำตาลค่ะ ถ้าผู้ใดมักออกรสหวานก็ใส่ใส่น้ำตาลหวานค่ะ ให้มันให้มันได้หวานหวานเข้มค่ะ ถ้าผู้ใดมักหวานเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดออกกันมักรสเข้มก็ให้มันได้ให้เข้มนำหน้าค่ะ เข้มแล้วก็หวานนิดๆค่ะนำก้น แต่ของจ๋าสิหวานนำเนาะค่ะ อันเราก็ซิมเบิ่งค่ะ ต้มให้มันได้สุกๆเนาะค่ะคันต้มบ่สุกเวลาเราไปดองมันก็สิเฮ็ดให้อั่นหัวกระเทียมของเราเสียคือกันค่ะ ตรงหน้าต้มน้ำให้มันเดือดๆค่ะให้มันสุก ประมาณจักสิบนาทีนะคะ เดือดประมาณสิบนาทีค่ะกะว่ามันสุกดีๆแล้วค่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นค่ะพี่น้อง ปล่อยให้มันเย็นแล้วเราจั่งค่อยเอากระเทียมมัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ขั้นตอนการอั่น การดองในอั่น กระปุกเก่าอั่นคองฟิจูเนาะค่ะ หรือว่าแยมเนาะค่ะบ้านบ้านเราเอิ้นแยม อันนี้เขาเอิ้นคองฟิจูเนาะค่ะก็สิใส่กระปุกเก่ามัน โดยการที่ล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ทางที่ให้ดีก่อนที่เราสิมาดองเราก็เอากระปุกเราไปต้มน้ำเดือดๆเนาะค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อ อันนั้นก็ดีที่สุดค่ะ แล้วกระเทียมเราก็สิปลอดภัยบ่เน่าเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งขั้นตอนการดองค่ะ อันนี้จ้าก็สิปล่อยให้น้ำมันเดือดแล้วจ้าก็สิปล่อยให้มันเย็นแล้วค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าหลังจากที่เราปล่อยให้น้ำมัน น้ำดองของเรามันนั่นเย็นแล้วเนาะค่ะ จ้าก็มาแพ็ค หัวกระเทียมป่าของเราค่ะ แล้วแต่อันผู้มักหลายมักน้อยเนาะค่ะจ้าก็สิใส่ประมาณนี้ค่ะ บางคนอาจสิเรียงงามกว่านี้แต่ว่าจะเอาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ตักน้ำ ที่เราเตรียมไว้นะคะน้ำดองที่เราเตรียมไว้ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ให้มันท่วมค่ะใส่ให้ท่วมกับกระเทียม คันบ่ท่วมมันจะเฮ็ดให้อันกระหัวกระเทียมเรามันเน่าเนาะค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ ก็รอเบิ่งค่ะว่า มันเป็นฟองเป็นหยังบ่คันเป็นฟองก็ถือว่ามันมันเสียเนาะค่ะ อันน้ำมันน้ำดองมันก็ให้มันออกเค็มน้ำเค็มเค็มนำหวานเนาะค่ะ ให้มันเค็มไว้เพราะว่าถ้ามันนั่นหวานแรงหลายมันก็อาจสิบ่เป็นดองเนาะค่ะให้มันมีเค็มเค็มหลายกว่าหวานเนาะค่ะ ก็ใส่ตามใจชอบคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ใส่จนเต็มค่ะแล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วเราก็เขียนวันที่ใส่เนาะค่ะเพื่อ ต้องการให้รู้ว่ามันสิสามารถเก็บได้จักปี เดี๋ยวจะสิให้เบิ่งเด้อค่ะ อันหนึ่งจะดองไว้แต่สามปีที่แล้ว ประมาณนี้ค่ะถ้าสิให้ดีเราต้องตักฟองอากาศอยู่นำมัน ปากขวดออกค่ะเพราะว่าฟองตัวนี้มันสิเฮ็ดให้อั่นการดองของเรามันนั่นเสียเร็วค่ะ เราต้องตักฟองออกเดี๋ยวจะไปหาช้อนก่อนค่ะ จ้ะเราก็ตัก ตักฟองออกค่ะ พยายามอย่าให้มันมีฟองอากาศช่วงที่เราสิปิดฝาเนาะค่ะ เพราะว่าฟองอากาศสิเฮ็ดให้การดองของเรา บ่ได้ผลดีเนาะค่ะ มาค่ะ ตักออกให้หมด ฟองหนึ่งค่ะ ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ปิดฝาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะขอปิดฝาก่อนค่ะ แค่นี้ก็ได้กระเทียมดองแล้วค่ะกระเทียมป่าดองค่ะพี่น้อง อันนี้จะให้เบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันเก็บได้โดนส่ำใด อันนี้ตั้งแต่พศสิบแปดค่ะพี่น้องเมื่อจะเขียนวันที่ไว้ วันที่เจ็ดเดือนห้าค่ะพศสิบแปดก็สามปีเนาะค่ะพี่น้อง ก็ยังแจ๋วคือเก่าอยู่ค่ะใช้ได้อยู่ค่ะบ่เสียบ่เน่าค่ะอันนี้จะเปิดแล้วขนาดจะเปิดแล้วบ่ได้เอาเข้าตู้เย็นก็ยังน้ำใสปิ้งค่ะ ถ้ามันน้ำใสๆแบบนี้แสดงว่ามันนั่นมันยังใช้ได้ค่ะแต่ถ้ามื้อใดมันเป็นฟองน้ำมันขุ่นแสดงว่ามื้อนั้นมันเสียค่ะพี่น้อง อันนี้คือจะดองแต่ปีสามปีที่แล้วค่ะก็ยังใช้ได้คือเก่าค่ะน้ำยังใสเห็นบ่ค่ะ น้ำยังใสปิ้งปิ้งค่ะ สรุปแล้วการดอง การเฮาต้มน้ำให้มันสุกใส่เกลือประมาณหลายก็ก็น้ำตาลเนาะค่ะให้มันเข้มเข้มน้ำหวานค่ะดีที่สุดเพราะว่ามันสิบ่ได้เน่าค่ะเพราะว่าเกลือเฮ็ดให้เฮาเป็นการถนอมอาหารที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะ ต่อไปจะกะสิเฮ็ดให้มันเสร็จแล้วค่ะจะอันนี้จะให้เบิ่งวิธีการดองง่ายๆซื่อๆเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดเข้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าในเด้อค่ะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป จ๋าก็ฝากไว้กับการดองเนาะค่ะจ๋าก็สิได้เฮ็ดให้มันเต็มเบิดกระปุกค่ะก็เฮ็ดคือเก่าค่ะก็กระเทียมเราใส่กระปุกกระปุกก็มันแห้ง แห้งสนิทค่ะก่อนสิเอามาใส่อย่าให้มันมีน้ำดีที่สุดค่ะ ในการดองเนาะค่ะสิบ่ได้เน่าเวลาดองตักน้ำมันดองใส่แล้วเราก็เอาฟองอากาศเอาช้อนตักฟองอากาศออกแล้วค่อยปิดฝาค่ะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ อันนี้มันสิเก็บได้โดนคือคือตัวนี้ค่ะสามปียังใช้ได้ค่ะพี่น้อง บ่ได้บ่ได้โม้ค่ะ มีวันที่กำหนด เวลาจะเฮ็ดแล้วจะก็สิติดวันที่ไว้คือกันค่ะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สองเดือนห้าค่ะพี่น้อง จะก็สิติดไว้คือเก่าค่ะเพื่อเบิ่งว่ามันสิสามารถเก็บได้โดนปานใดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาพ้อกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้จะกะขอดองให้มันเสร็จก่อนเด้อค่ะ เอาไว้ให้เบิ่งเป็นพอนกระใสเนาะค่ะพอได้รู้คร่าวๆเนาะค่ะสำหรับคนที่อยู่ต่างแดนเนาะค่ะ มันนั่นหากินยากนะคะซื้อดองกระเทียมบางเทื่อมันก็บ่ถูกปากเราเฮ็ดเองรสชาติปรุงเอาเองค่ะพี่น้องใส่แต่เกลือกับน้ำตาลค่ะ ผงชูรสจะบ่ใส่เพราะว่ามันเฮ็ดให้มันนั่น บ่รู้ค่ะอันเฮ็ดแบบธรรมชาติสิดีค่ะ ดีต่อสุขภาพถ้าเราใส่ชูรสหลายก็บ่ดีเนาะค่ะกระดูกพรุนค่ะพี่น้อง สู่ดีกินแบบบ้านๆเราเนาะค่ะ ค่ะเว้าหลายสายยาวกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปช่วงนี้จะอาจสิกลับไปหาสาแหน่เด้อค่ะเพราะว่ากำลังยากอยู่ค่ะช่วงใดจะง่ายๆจะก็สิกลับไปเยี่ยมสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะสัญญาว่าสิไปก็ต้องไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอเฮ็ดต่อก่อนค่ะไปแล้ว